เข้างานกันจ้า เช้านี้สิบสององศาจ้า เข้างานเนาะ ย่างไปฮอดพู้นแล้วเด้ จะไปสแกนลายนิ้วมือแล้ว ลืมแว่นตา ความขี้หลงขี้ลืมของชาลิสา มื้อนั้นก็คือกัน วางมื้อวันจันทร์น่ะ พู้นเขาสิฮอดปากประตูเข้าไปข้างในแล้ว บ่มีแว่นได้ย่างกลับคืนมาเอา ถ้าบ่มีแว่น safety เนาะเขาบ่ให้เข้าไปข้างในนะมันเป็นกฎ ข้อยก็โอ้ยเบื่อหน่ายเจ้าของอีหลี แต่ละมื้อแต่ละเว็น หลงลืมนะ ปกติอะจอดรถปึ๊บสิฟ้าวหยิบเอาแว่นตาเลย มื้อนี้ คาตั้งแต่ อิหยังแล้ว พยายามสิอัปโหลดคลิปอะมันอัปบ่ได้ อินเทอร์เน็ตมันบ่โอเคนะอ๋อ หมุนติ้วๆอยู่ อินเทอร์เน็ตของออสเตรเลียนี่สุดยอด อย่าไปว่าว่าอินเทอร์เน็ตไทยอยู่ไทยบริษัทมันบ่ดีนะอยู่นี่หนัก แม่นเจ้าสิว่าเจ้าบ่ดีก็เปลี่ยนบริษัทใหม่ฝันเอาอยู่นี่ ไม่มีทาง เปลี่ยนจากยี่ห้อ นี่ไปยี่ห้อนั่นก็ส่ำเก่า ขนาด Wi-Fi อยู่เรือนนะ ยังหมุนติ้วๆเนาะเจ้าคิดเบิ่ง Wi-Fi Wi-Fi เด้ ห่วยแตก มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ของแต่ละประเทศบ่คือกัน หนาว อีกบ่กี่มื้อก็สิเข้าหน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้วเนาะ หนาวทุกมื้อละบาดเดี๋ยวนี้ จากนี้ไปพู้นละจนฮอดเดือน ตุลาเดือนพฤศจิกาพู้นล่ะทุกคน จั่งสิ เซาหนาวอีกโดน ประมาณสี่เดือนเนาะสี่เดือน สี่เดือนแล้วใส่แว่นตาก่อน ก็ไปสแกนลายนิ้วมือ ลืม ลืมแว่นตา ลืม ลืมเก่ง ข้อยนี่บ่ต้องห่วง ลงหน้าลงหลัง ห่าลางเที่ยสิเว้าว่าหยังก็ลืม ห่าลางเที่ยย่างไปฮอดแล้วมาเอาหยัง อืม ลืม ห่าลางเที่ยวางของวางของไว้ แล้วก็ลืมเอา เป็นหนักอยู่ ห้าสิบห้าแล้ว สแกนก่อนนะจ๊ะ สแกน ลายนิ้วมือ ไปสู้งานต่อไปจ้า หนาวก็ต้องทนนะทุกคน เพราะว่าความจนมันน่ากลัว คันบ่มีเงิน เฮ็ดหยังก็ลำบากเนาะทุกคนเนาะ มาตางานแล้ว เดี๋ยวย่างอ้อมไปข้างหลังดอก เดี๋ยวเขาสิ ว่าถ่าย เขานำ เขาหมู่นั่นล่ะ ไปร่วมงานเนาะ มาฮอดหม้องทำงานแล้ว อืม มุมเก่ามุมเดิมเพิ่มเติมคือความขี้หลงขี้ลืมเนาะ เข้างานกันจ้า พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย